การนำเสนอรายงานร้านแซ่บนัวครัวอีสาน ในวิชา Principle of Marketing เสนอต่อ ดร.อานนท์ คำวร บทสรุปผู้บริหาร การบริหารให้ร้านแซ่บนัวมีการพัฒนาศักยภาพที่ดีขึ้น และลดต้นทุนค่าใช้จ่ายรวมไปถึงการขยายฐานลูกค้า เพื่อเพิ่มกำไรให้กับทางร้าน โดยการฝึกอบรมพนักงาน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของพนักงาน และรับรู้การดำเนินงานในองค์กรไปในทิศทางเดียวกัน และการเพิ่มใช้เทคโนโลยี Wireless Service Button and PC Pocket เพื่อเพิ่มความสามารถในการรับออเดอร์จากลูกค้า และยังทำให้ลูกค้าสะดวกสบายมากขึ้น อีกทั้งยังสามารถลดต้นทุนของพนักงานเสิร์ฟที่รอรับออเดอร์ได้อีกด้วย และการขยายฐานลูกค้านั้น จะใช้กลยุทธ์ทางการตลาดที่ได้นำมาใช้เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายคือ การโฆษณาและประชาสัมพันธ์ ผ่านช่องทางที่ร้านยังไม่ทราบและเข้าไม่ถึง ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันต่างๆ สื่อวิทยุออนไลน์ที่มีกลุ่มเป้าหมายมากมายที่ยังไม่ทราบถึงร้านของเรา ซึ่งจะทำให้กลุ่มเป้าหมายและลูกค้าที่มีความสนใจ และต้องการหาร้านอาหารพื้นเมืองได้มายังร้านของเราเพิ่มมากขึ้น ประวัติและความเป็นมาของร้านแซ่บนัวครัวอีสาน ร้านแซ่บนัวครัวอีสานถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านอาหารที่มีความแตกต่างจากร้านอาหารอีสานอื่นๆ โดยเป็นร้านอาหารผู้ประกอบการเดียวกันกับร้านอาหารทีโบนสเต็กบุฟเฟ่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น โดยเจ้าของกิจการคือ นางวันเพ็ญเกษมสันต์ ณ อยุธยา ได้ก่อตั้งเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม พ.ศ. 2550 โดยทำเลที่ตั้งของร้านตั้งอยู่ที่ 111/200 หมู่ 14 ถนนมิตรภาพ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง ตรงข้ามโรงพยาบาลศรีนครินทร์ ตลาดเจริญทาวเวอร์ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ซึ่งผู้ประกอบการต้องการเพิ่มธุรกิจจากเดิมที่มีอยู่แล้ว คือร้านอาหารทีโบนสเต็กบุฟเฟ่และโรงแรมเจเจวิลล่าขอนแก่น โดยได้มองเห็นช่องทางและโอกาสทางธุรกิจที่จะพัฒนาร้านอาหารอีสานให้มีคุณภาพ โดยต้องการสร้างความแตกต่างระหว่างร้านอาหารอีสานทั่วๆไปที่ขายอยู่ริมถนนและร้านเช่าคูหาเล็กๆ ทางร้านมองเห็นแนวคิดที่ว่า อาหารก็คือสิ่งที่ผู้บริโภครับประทานทุกวันและสามารถทานได้บ่อยครั้ง และอาหารอีสานเป็นอาหารที่คนในละแวกพื้นที่คุ้นเคยดีอยู่แล้ว ด้วยราคาที่ไม่แพงมากนัก เมื่อเทียบกับร้านอาหารอีสานอื่นๆ ที่มีลักษณะเดียวกัน โดยมีเมนูอาหารอีสานที่หลากหลาย โดยคัดสรรเน้นวัตถุดิบที่มีความสดใหม่ ปรุงครั้งต่อครั้ง ออเดอร์ต่อออเดอร์ ไม่นิยมการทำกักตุน อีกทั้งบรรยากาศในร้านมีการจัดในรูปแบบที่ทันสมัย มีห้องจัดเลี้ยง มีที่จอดรถเพียงพอสำหรับลูกค้า และนอกจากนี้ยังมีการรับจัดเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆ ทั้งในและนอกสถานที่ ดังนั้นจึงเห็นได้ว่าร้านแซ่บนัวครัวอีสานเป็นร้านที่มีความแตกต่างจากร้านอาหารทั่วไป ตรงที่มีบรรยากาศที่ดีและอาหารไม่แพงมากนัก Pestle Politician การเมืองการปกครอง ภายใต้นโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลใหม่ในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศ สสว ในฐานะหน่วยงานหลักในการส่งเสริมสนับสนุนธุรกิจ SME ของรัฐบาล พร้อมเป็นเครื่องมือในการผลักดันนโยบายการส่งเสริมสนับสนุน SME อีกทั้งรัฐบาลยังมีการผลักดันให้จังหวัดขอนแก่นเป็นหนึ่งใน 5 เมืองของการจัดสัมมนา ทำให้มีโอกาสที่มีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาประชุมและสัมมนามากขึ้น ทำให้มีการใช้จ่ายในพื้นที่ขอนแก่นเพิ่มขึ้น Economic เศรษฐกิจ เนื่องจากเศรษฐกิจในปีที่ผ่านมามีความเริ่มชะลอตัว อัตราการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจไทยอยู่ที่ร้อยละ 1.2 จึงอาจทำให้ผู้บริโภคอาหารนอกบ้านน้อยลง โซเชียล สังคม เนื่องจากปัจจุบันสังคมกลายเป็นสังคมที่เร่งรีบ ทำให้ผู้คนหันมาทานข้าวนอกบ้านมากขึ้น เทคโนโลยี ปัจจุบันมีเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับร้านอาหารเกิดขึ้นมา เช่น Wireless Service Button and Pocket PC เพื่อการบริการที่รวดเร็วขึ้น แต่ทางร้านยังไม่นำมาใช้ Environmental สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมไม่ทำให้เกิดผลกระทบกับทางร้าน เนื่องจากมีทำเลที่ตั้งที่ติดถนนใหญ่ ทำให้ไม่เกิดปัญหารถติด และเป็นร้านอาหารที่ติดแอร์ ทำให้ไม่มีปัญหาเรื่องอากาศร้อน Legal ทางรัฐบาลได้มีการกำหนดกฎหมายค่าแรงขั้นต่ำที่ 300 บาท จึงทำให้ส่งผลต่อต้นทุนแรงงานของทางร้าน และการกำหนดราคาวัตถุดิบของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค สคบ ที่เข้ามาทำให้ต้นทุนวัตถุดิบของทางร้านเปลี่ยนแปลง Six Force Model การแข่งขันภายในอุตสาหกรรม สูง เพราะมีคู่แข่งในบริเวณใกล้เคียงจำนวนมาก และมีร้านอาหารอีสานที่เปิดขึ้นใหม่ค่อนข้างเยอะ การคุกคามจากผู้ที่เข้ามาใหม่ สูง เนื่องจากความต้องการในการบริโภคอาหารอีสานค่อนข้างสูง จึงทำให้มีคู่แข่งรายใหม่เข้ามาแข่งขันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อำนาจต่อรองของผู้ซื้อ สูง เนื่องจากมีทางเลือกในการบริโภคค่อนข้างมาก อำนาจต่อรองของซัพพลายเออร์ สูง เนื่องจากร้านเปิดบริการมานาน และมีการสั่งสินค้าเป็นจำนวนมาก เพราะทางเจ้าของร้านกิจการมีร้านอาหารหลายร้าน จึงทำให้มีการสั่งซื้อวัตถุดิบจำนวนมาก สินค้าทดแทน สูง เนื่องจากมีร้านอาหารในบริเวณใกล้เคียงกันหลายร้าน จึงทำให้ผู้บริโภคอาจจะไปบริโภคร้านอื่นในละแวกใกล้เคียง สินค้าควบคู่ ปานกลาง มีผักสด มีข้าวเหนียว มีขนมจีน เสิร์ฟเป็นสินค้าควบคู่กัน
Direction ทิศทางและวัตถุประสงค์ 1. Growth มุ่งเติบโตในด้านยอดขายของร้านให้เพิ่มขึ้นทุกปี ขยายธุรกิจโดยครอบคลุมธุรกิจขายของฝาก เป็นร้านค้าอีสานอันดับหนึ่งในขอนแก่น Market Penetration จัดทำโปรโมชั่นเพื่อดึงดูดลูกค้าเดิมและลูกค้าใหม่ จัดทำโฆษณาตามสื่อต่างๆในตัวเมืองขอนแก่นเพื่อให้เป็นที่รู้จัก 3. Product Development พัฒนาเมนูอาหารใหม่ๆ ปรับปรุงรสชาติอาหารที่ยอดสั่งน้อย Objective วัตถุประสงค์ในการประกอบธุรกิจ Financial Objective สร้างกำไรให้ธุรกิจในปีแรก 25% ลดต้นทุนของสินค้า 1-3% Marketing Objective หาลูกค้าใหม่และรักษาลูกค้าเดิม สร้างการรับรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้น จัดทำโปรโมชั่นใหม่ๆเพื่อดึงดูดลูกค้า สร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าผู้มีอิทธิพลและมีอำนาจในการซื้อ Social Objective สนับสนุนกิจกรรมทางสังคม สนับสนุนกิจกรรมเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม
เกณฑ์การแบ่งส่วนตลาดผู้บริโภค หัวข้อประชากรศาสตร์ รายได้ต่อเดือน น้อยกว่า 15,000 บาท หรือว่า 15,000 บาทถึง 25,000 บาท และ 25,000 บาทขึ้นไป ขนาดครอบครัว ขนาดเล็ก ประมาณ 3 คน ขนาดปานกลาง ประมาณ 3-5 คน และขนาดใหญ่ ประมาณ 5 คนขึ้นไป อายุไม่จำกัด และอาชีพทุกอาชีพ เกณฑ์การแบ่งส่วนตลาดผู้บริโภคต่อ ภูมิศาสตร์ ในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ด้านพฤติกรรม มีความเร่งรีบ ทำอาหารอีสานไม่เป็น ชอบทานอาหารนอกบ้าน ไม่มีเวลาทำครัว ชอบทานอาหารเป็นหมู่คณะ และชอบทานอาหารอีสาน ด้านจิตวิทยา มีความสะดวกรวดเร็ว ชื่อของร้านจำง่ายเข้ากับอาหารอีสาน บรรยากาศของร้านน่านั่งและร่มรื่นเป็นกันเอง Targeting กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายหลัก คือกลุ่มสังคมคนเมืองที่ใช้ชีวิตแบบเร่งรีบ และต้องหาอาหารรับประทานนอกบ้านกับกลุ่มคนที่มาโรงพยาบาลศรีนครินทร์และมหาวิทยาลัยขอนแก่น รวมไปถึงคนที่สัญจรผ่านถนนมิตรภาพ กลุ่มเป้าหมายรอง กลุ่มลูกค้าจากกรุ๊ปทัวร์ที่เป็นพันธมิตรกับทางร้าน และกลุ่มคนที่มาจัดสัมมนาในมหาวิทยาลัยขอนแก่น และในเมืองขอนแก่น Product and Brand ซึ่งทางร้านมีเมนูให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นส้มตำไทย ส้มตำไทยใส่ปู ตำไทยไข่เค็ม ลาบหมู ลาบปลานิล ลาบปลาคัง พาเนื้อ พาหมู ยำผ้าขี้ริ้ว ยำเล็บมือนาง และยังมีของประเภทย่างเผาและลวก เช่น ไก่ย่างเขาสวนกวาง ปลานิลเผาเกลือ คอหมูย่าง เนื้อย่าง เสือร้องไห้ รวมไปถึงอาหารอีสาน เช่น หมูยอ แหนม ไส้กรอก หมูแดดเดียว และยังมีของหวานปิดท้ายก็คือ ไอติมกะทิสด ใส่ของเชื่อม ทับทิมกรอบและรวมมิตร Channel ช่องทางการจัดจำหน่าย ปัจจุบันทางร้านมีช่องทางการจัดจำหน่าย 3 ช่องทาง ดังรูป 1. หน้าร้าน 2. Delivery และการจัดเลี้ยงนอกสถานที่ Communication and Influence มีการประชาสัมพันธ์และโฆษณาในนิตยสาร ซึ่งทางร้านเลือกนิตยสารที่เกี่ยวข้องกับร้านอาหาร เพื่อโฆษณาร้านและทำให้คนรู้จักเพิ่มขึ้น Sales Promotion ทางร้านให้ส่วนลดกับลูกค้าเพื่อเป็นแรงจูงใจให้ลูกค้าเข้ามาบริการ เช่น ทำคูปอง บัตรสมาชิก Personal Selling ได้มีการอบรมให้พนักงานมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าประทับใจและกลับมาใช้บริการอีกครั้ง Advertising ทางร้านได้มีการจัดโฆษณาทางวิทยุและสื่อสิ่งพิมพ์ ออกแจกจำหน่ายตามสถานที่ต่างๆ ในตัวเมืองขอนแก่น เพื่อให้ร้านเป็นที่รู้จักมากขึ้น Social Media ให้ส่วนลด 10% สำหรับลูกค้าที่มาทานแล้วถ่ายรูปกับเช็คอินลงโซเชียลมีเดียทุกช่องทาง Supporting Marketing Mix การสนับสนุนส่วนผสมทางการตลาด Consumer Service จัดบริการ จัดเลี้ยงนอกสถานที่ มีอาหารส่งแบบ Delivery ภายในเขตอำเภอเมือง Internal Marketing ฝึกอบรมพนักงาน จัดกิจกรรมเสริมสร้างความสัมพันธ์ของพนักงานในองค์กร Strategy Analysis and Network ร้านขายของฝาก ร่วมกับ บริษัททัวร์